cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งานเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุผู้บุกรุกแบบอินฟราเรดระยะไกล 15 เมตร Active Infrared Beam Sensor Detect ระยะสูงสุด 15 เมตรนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลย เริ่มต้นนะครับ หลังจากที่ผู้ใช้งานทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เชื่อมต่อวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาโฟกัสที่ตรงนี้นะฮะ ในส่วนของตัวรีเลย์นะ จะมี pin นะฮะเป็นขาเชื่อม pin นะฮะขา jump pin อยู่นะครับ ผู้ใช้งานสามารถปรับแต่งได้นะครับ ว่าจะให้เป็นใช้งานในส่วนของ NC หรือจะใช้งานในส่วนของ NO ครับ ในที่นี้ทำเป็นของที่มาจากโรงงานเลย ตัว jump pin นะครับ จะอยู่ที่ฝั่ง NC ก็คือระบบจะติดตลอดนะครับ เดี๋ยวทางเราจะทำการจ่ายไฟสักครู่แล้วกันนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อทำการจ่ายไฟแล้ว ตัว buzzer จะทำงานขึ้นมาทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีวัตถุมาขวางกั้นเมื่อไหร่ระหว่างตัวเซ็นเซอร์นะครับ จะเห็นได้ว่าตัว buzzer จะหยุดทำงานไปนั่นเองนะครับ นี่คือการทำงานในส่วนของฝั่ง NC นะครับ ต่อมาเราจะทำการใช้งานในส่วนของฝั่ง NO นะครับ ก็คือการเปลี่ยนขา jump pin ตรงนี้จากฝั่ง NC มาเป็น NO นั่นเองครับทำการดึงมา ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเล็กน้อยก็เปลี่ยนให้มาลงที่ฝั่ง NO แทนนั่นเองนะครับทำการจ่ายไฟเข้าไป จะมีเสียงแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นอันนี้จะเห็นได้ว่าตัว buzzer จะยังไม่ร้องนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีวัตถุมาขวางกั้น ตัว buzzer ก็จะทำงานขึ้นมาทันทีเลยนะครับซึ่งจะต่างกันนะครับระหว่างตัว NC และ NO โอเคครับสำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ